หนึ่ง
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบุ๊กเกมเมอร์และโอเมอร์ ตอนนี้เราอยู่ในเกมของฆาตกร ซึ่งไม่รู้ว่าชื่อเกมอะไรแต่อยู่ใน Roblox กันแหละ
เกม Murder
ซึ่ง
เราอยู่ใน Murder เอ
นั่นแหละ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของสองช่องนี้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย
ตามนั้นเลย ไปไปรับชมกันเลย
นี่ระหว่างรอเกมเริ่มเนี่ย
ระหว่างรอเกมเริ่ม เหลือหนึ่งคนแล้ว เรียบร้อย ฆาตกร winner
พอดีเลยเหมาะเจาะมาก
เหมาะเจาะมาก มาเร็วมาโหวตมาโหวต มาโหวต map กัน
เวิร์กแมปเหรอ
เออโหวตอะโหวต โอ้โห โหวตไม่ถูกเลย เออแบบนี้ดีกว่า ดูเท่ดี ถ้ามันแป้นมันเล็กจัง
แบบธนาคารไม่ต้องพูดถึงเลยอะ แอบยากมาก
มีมีดด้วย
เกมนี้กดก็ง่ายๆเลย จะมีอยู่สามประเภท คือประเภทที่หนึ่งจะเป็นตำฆาตกร ประเภทที่สองคือตำรวจ ประเภทที่สามคือ hunter หรือฆาตกรแหละ
พูด <laughs> สามประเภทสิ มีฆาตกร มีมือปืนแล้วก็ผู้รอดชีวิต
นั่นแหละ
<laughs>
ฆาตกรก็ฆ่าคนไป เหมือนเราพูดซ้ำไงไม่รู้เลยปะ
ใช่ พูดฆาตกรสองรอบ
นั่นไงว่าแล้ว
เอ้ยโอ้โหเริ่มฆ่าแล้วอะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนมันจะให้เก็บเหรียญ
มาถึงก็เริ่มฆ่าเลยอะ อุ้ยอุ้ยปามีดมาด้วย
ใครเป็นฆาตกรลักษณะบอกมา
ไม่รู้ ไม่รู้ เออ ไม่รู้ บอกไม่ถูก เฮ้ยเอ้ย ฆาตกรมาแล้ว โอ้โห มันปามีดมาแต่ไกลเลยอะ แบบไม่ให้
ฆาตกรปามีได้อยู่แล้วปะ
เออ ไม่เห็นตัวแล้ว แต่ว่ามันไม่ตามมา มันไม่ตามมา
อือหือ เห็นคนตาย
เฮ้ย โอเมอร์เปล่า โอเมอร์เป็นหรือเปล่า โอเมอร์เป็นหรือเปล่า
เห็นฆาตกรแล้วจ้า มันล่าเราอยู่
อุ้ย ล่าแล้วเหรอ
เฮียขอเก็บเหรียญให้ครบสี่สิบเหรียญหน่อยไม่ได้ไงฮะ
แบบนี้ก็งงง อุ้ยอุ้ย
เกมเมอร์อยู่เนี่ยเออ ยังรอดอยู่สินะ อืม เปิดมาแล้วก็ตายเลยฮะ
เอาตายแล้วเหรอ อุ้ย
ตายละ
ฆาตกรโดนล่า เอ้ย ไม่ใช่ มือปืนโดนสังหารแล้ว เมียที่ไปเก็บปืน แค่เก็บปืนได้ก็รอดเลย
มีความสามารถไหม นี่คือการฝึกกับหมาแบบถูกวิธี
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยฆาตกรปามีดมา เก็บปืนมาเพื่อน เก็บปืนแล้วยิงมัน เก็บปืนแล้วยิงมัน ไม่เพื่อน เราจะไม่เป็นอย่างนี้ เอาแล้วไง โอ้โหฉากการบอกสุดเร่าร้อน
อะ
ออกออกมาโชว์ตัวดีครับเราเลย
อะไรนะ
อุ้ยตายเลย
ฆาตกรชนะอีกแล้ว
ฆาตกรฆ่าเก่งเกิน โอ้เก่งเกินไป ไป
อ๋อฮะ
เล่นต่อเนื่องเลย
โอเค
โอ้โหแน่นอน ต้องเป็นแบบนี้แน่นอน เฮ้ยแต่เหมือนจะไม่สนุกเอานี้ดีกว่า เรียบร้อย
พี่บุ๊ก
อะไร
ตันจะสุดท้ายนะโอเคป่ะ
โอเค
อืม
เฮ้ย สีแดงๆอย่างนี้ สีแดงๆอย่างนี้ชัดเลย
พี่บุ๊กเป็นเนาะ
เนี่ยสีแดงเลยเนี่ย แดงเลย โรงหนัง
เอา
<laughs> โรงหนัง เนี่ยแดงเลย แดงทั้งโรงเลยเนี่ย อุ้ย
เออ
มือโอ้โห เริ่มยิงแล้วเหรอเนี่ย
ตำรวจตาย
เฮ้ยโอเมอร์ โอเมอร์
อะไร
โอเมอร์ โอเมอร์เป็น โอเมอร์เป็น โอเมอร์
ฆ่าเป็นเราฆ่าเป็นนะ
ควักมีดของเจ้าออกมา
ปักมีดใช่ไหม
เออ
รู้จักจอห์นซีน่าปะ
ควักมีดออกมาปาเลย ระดับโอเมอร์แล้ว
รู้จักคำว่า
ต้องไม่เคย
ปาต้าไหม
ต้องไม่เคยกลัวใคร ควักมีดออกมาปาเลย
This is Sparta.
อุ้ยเจอฆาตกรตัวจริง ฆาตกรตัวจริง นี่ไง มีใครจะห้าวไหมล่ะ เจอฆาตกรตัวจริงไปดิ นี่
แอบเนียนมากครับ
โอ้ฆาตกรตัวจริง เรียบร้อยเพื่อนชนะ
เย้ <laughs> การนี้ก็ได้ จะจบเร็วเกิน
ตอนนี้ก็ได้ นี่ ชนะอีกแล้ว ทำไมเกมมันดูง่ายๆจัง มาโหวตมาโหวตมาโหวต
โหวตอะไรโหวตแมปอะโหวตไปเลย
อ้าวไม่โหวตอ่ะ
รู้สึกว่าบ้านเริ่มวุ่นวายแล้ว
โอ้
นั่นไงไอหมาไอหมาบ้าเอ้ย
เอ้ยเอาตรงไหนดีอะนี่แล้วกัน
ไอ้อ้วนนี่ไปทำอะไรมา
บ้าน
ไปทำอะไรมาไอ้แม่ว่านะ ไอ้น้อง
<laughs> อะไรเนี่ยอยู่ดีคุยกับหมา
ก็เราเป็นพี่สาวไอ้นี่มันเป็นน้องเรา
เฮ้ยไม่ธรรมดา
น้องเลี้ยงหมาหมาเลี้ยงน้อง
เฮ้ย สีแดงอีกแล้ว
โรงหนังใช่ไหมหรือพรม
ลายของรถ
อุ้ยแบบนี้เซียนเลยแบบนี้แอบแบบแบบนี้มีที่แอบเยอะ
เหรอ ไม่ต้องแอบดิเป็นฆาตกรไม่ใช่เหรอ
ได้อย่าไปฆ่าให้มา
เออเฮ้ย ไม่ต้องแอบไม่ใช่เหรอเป็นฆาตกรแล้วไม่ใช่เหรอไม่ต้องแอบ เฮ้ย
อุ๊ยอุตะ อุตะอุตะอุตะ
ถ้าตรงนี้มีคนตายคือโอเมอร์เลย คือโอเมอร์เลย โชว์มีดของเจ้า
หาเราเจอแน่จริงอ่ะ
โชว์มีดของเจ้าออกมา หาเจอแน่นอน โอเมอร์อยู่ตรงนี้ เนี่ยโอเมอร์
หาเจอดิแน่จริงอ่ะ
นี่ไง
หาเจอดิ เอ้ยมาได้ไงเนี่ยรู้ได้ไงอ่ะมือใหม่ไม่ใช่เหรอ
เอ้าก็เห็นก็เห็นเลือดฆาตกร ควักมีดของเจ้าออกมาเฮ้ยเดี๋ยวลองแอบในนี้ซิว่าจะรอดหรือเปล่า
รอด
ไม่รอดหรอกเพราะโอเมอร์เป็นฆาตกร เดี๋ยวนั่งชิวๆแป๊บ
โอ้ยแต่เป็นฆาตกร
ท่านั่งไม่มีอ่ะ ไม่มีท่านั่งอ่ะ เสียดาย
เชิญแอบกันไปเลยเราแอบตรงนี้เอง
ในตรงไหน แอบตรงไหนอ่ะ ก็คือไม่ชวนนี่
นี่ ไม่เห็นหรอก
ไม่อยากเห็นหรอก
เบ
กำลังไล่ฆ่าอยู่นะสิ
เราแอบอยู่นี่ไฟ
เฮ้ย บอกแล้วว่าให้โชว์มีดมาตั้งแต่แรกนะน่ะเริ่มแล้วน่ะ บอกให้โชว์มีดมาไม่ยอมโชว์ออกมา
เออ
มือไม้แข็งก็ไม่ยอมโชว์มีดนะ
แต่แต่ พอโดนฆาตกรตายจะขำไม่ดูเลย
ไม่น่าไว้ใจจริงโอเมอร์
อืม ฆาตกรไม่ใช่เราหรอก
ไม่ใช่เหรอแน่ใจเปล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงเป็นฆาตกรร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นผู้บริสุทธิ์
เฮ้ย มีคนเก็บอะไรอยู่หน้าห้องเนี่ย เออไม่ใช่จริงด้วย เพราะเสียงฟันมีดมันฟันไปแล้ว เขาบวกกันอยู่เลยไปเลยไปหาเปล่าอุ้ยโดนฆ่าแล้วแน่เลย
ตาย
เอายิงได้เหรอ
ยิงได้แล้ว
เฮ้ย เอาเรื่อง ยิงมองไม่เห็น โอเมอร์ผู้บริสุทธิ์กลับมาอีกครั้ง
ปืนมันใช้ยาก
ไหนอยากให้หน้าฆาตกรจริง
มีโรคฆ่าด้วย
ๆ นี่ อ่าโอเมอร์พูดปิดคลิป
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย